ของพระอาจารย์แว่น
ครับครับวันนี้ขึ้นมา ทำอะไรกันนะเตรียมงาน
กฐิน
กฐิน
ถ้ำพระเวท
ที่วัดถ้ำพระเวท
พระอาจารย์แว่น
พระอาจารย์แว่นนะครับ วันที่2ที่3นะครับ
3
นี่ครับ อันนี้คุณหมอกลเดอร์เนี่ย เขากำลังทำปรับตัวมังกรอยู่ครับ
สาธุสาธุ
กำลังเรียกอะไร ลอกเล็บลอกเกล็ดออกก่อน <laughs> ยายแหลมกลับมาทำน้ำเขาอยู่นี่
สาธุ
เดี๋ยวพามาชมเนี่ยคุณหมอพรหมอคนเรา
จ้าบ๊ายบายมาเด้อผู้ใดอยากได้บุญ
บอกนะ นี่อันทางนั้นกะแม่นไผ่ก็ยาย
ยายติ๋ม
มันจะเจม
มาจากราชบุรีเด้อยายติ๋มนะ
โอ้ผมราชบุรี อันนี้ คุณแม่ใหญ่คุณแม่ใหญ่นี่นะอันนี้
แม่ใหญ่
เตรียม
ขนมหวาน
ขนมหวานเตรียมทำโรงทานเด้อครับที่ วัดถ้ำพระเวท ที่อำเภอนาแก อันนี้เป็นเจดีย์ยังเกาะ
อันนี้เจดีย์บูรพาจารย์วัดถ้ำพระเวทนี่เลย
เจดีย์บุรพาจารย์วัดถ้ำพระเวทครับใครมากราบไหว้สักการะบูชานะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันที่2ที่3เนี่ย ขึ้นมาเด้อโรงทานเกือบ100โรงทานแล้วเนี่ยขึ้นมาเลยเด้อ นะขาดอยู่โรงทานหนึ่งครบ100ไม่จำกัดโรงทานไม่จำกัดโรงทานนะครับ ขึ้นมาขึ้นมา ตอนนี้ก็ มี อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมที่มีแรงศรัทธาขึ้นมาทำกางเต็นท์ช่วยพระอาจารย์แว่น วัดถ้ำพระเวทนะครับ ทีมงานเยอะแยะนะครับ เดี๋ยว ตามมาครับผมจะพามาชมที่ถ้ำพระเวทครับ ที่ทำไมถึงเรียกว่าถ้ำพระเวทครับ นี่ครับป้าย วัดธรรมบรรพตวัดถ้ำพระเวทนะครับ อันนี้ คุณยายแล่ทำความสะอาดครับ มาดูทีมงานทำบุญกฐินวันนี้ ญาติธรรม อุบาสกอุบาสิกาสายบุญนะครับ สายบุญมานะยายนะบกมือหน่อยครับทักทายครับ
คุณนายใหม่
ติดตามที่เพจผมนะครับเพจ YouTube ครับของตาเลิศพาเล่าะนะครับ มาตามมาความ ชมความสวยความงาม เดี๋ยวพาขึ้นมาชม ถ้ำพระเวทครับ อันนี้ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก คนนาแกก็มาครั้งแรก เพราะว่าวัดที่นาแกเยอะ อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกพญานาคพญานาคปกห้าหัว เดี๋ยวจะพาขึ้นไป กราบเจดีย์ ตามมาครับพาขึ้นมากราบพระเจดีย์ เจดีย์อะไรนะ เจดีย์บูรพาจารย์ เจดีย์บูรพาจารย์นะครับ ตามมาครับ เป็นบุญวาสนาวันนี้
วันนี้วันพระพอดีเลยค่ะ
ได้ วันพระ ได้มีโอกาสขึ้นมาชมถ้ำพระเวทเด้อพี่น้องเด้อถ้ำพระเวท อยู่บนภูเขาอำเภอนาแก นี่ครับ ตามมาตาเลิศพาเลาะครับ ฝากกด ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ด้านนอกก็จะเป็น ยักษ์เขียว นี่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะสวยงามสว่างไสวนะครับ อันนี้ขึ้นมาชมที่เจดีย์บูรพาก่อนครับ บูรพาเจดีย์ครับ สวยงามครับ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปชม ถ้ำพระเวทครับ อ้อมไปข้างบนครับเป็นบนภูเขานะครับถ้ำพระเวทนะครับ ข้างในเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ข้างในเจดีย์บูรพาเจดีย์นะครับ ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้พาเดินมารอบๆก่อนนะครับ มาชมความสวยงามของประติมากรรม ดูเหมือนภาพน่าจะเป็น พระเวท รูปภาพนะครับผมก็ ไม่สันทัดเท่าไหร่ครับ มี งูใหญ่ ล้อม บนเจดีย์ครับ เดินตามมาครับ ด้านข้างก็จะเป็นประติมากรรม บอกเล่ากล่าวถึง ขั้นตอนต่างๆก่อนที่พระเวสสันดร จะได้ เป็นพระพุทธเจ้านะครับ นี่น่าจะเป็น เพราะว่าหลายกันครับพระเวสสันดรเนี่ย ทุกอย่างพระเวสสันดรผ่านมาหมดคือพระพุทธเจ้าของเราเองนะครับ ผ่านการทดสอบมา ทั้งการ ขอทงขอทานอะไรนะครับมีคนมาขอ กุมารสองกุมารก็ให้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระนะครับ ที่ประติมากรรมสวยงามครับพระอาจารย์ต่างๆของพระพุทธเจ้าครับ อันนี้ตอนประสูติตรัสรู้ปรินิพพานน่าจะรอบอยู่ข้างบนครับ อันนี้จะนั่ง ตรัสรู้อันนี้นั่นเป็นตอนปรินิพพานครับ หลายขั้นตอนนะครับ ยายสวัสดีจ้าเห็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายติมอัน มาแต่พูดเลยมันบนนี่
จ้ะ
อ๋อสิ
มาตั้งแต่วันที่23
บอก
ก็มาถึงวันที่24ก็ขึ้นไปทอดกฐินอยู่
ยายติมแม่นเอื้อยประพรบอก
อ่า
ไปกกนะเนาะลูกยายเรียบเนี่ยนะโอ้ลูกตาเรียบหรือไม่อย่างก็ตะไคร่
อ่า
ใช่ไหม
แต่ใครยายเรียบมาแล้ว
โอ้ครับครับผมจำเข้าหน้าได้อยู่ผมเพิ่งนึกออกเลย
เออ
ที่ประพรเนี่ยสมมตินะเอ๊ะผม
เรื่อยมาหาดวงใจเลย
นั่นแหละผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้วครับ
มาก็ขึ้นไปถ้ำสูงแหละไปทอดกฐินถ้ำสูงเลย แต่ลงมา
ครับ ลงมานี่ต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ต่อเนื่องวัดนั่นวัดนี่
ครับ
แล้วก็มานี่
ได้มาเท่าเดียว
วันที่ 3วันที่3บ่แน่อาจจะตอนเย็นอาจจะเมื่อหรือว่าสิวันที่4ก็ได้
โอ้ครับครับ
มาถึงแล้ว
โอ้ยสายบุญ <laughs> พามาชมเรื่อยๆครับตาเลิศพาเลาะด้วยครับ นี่ นกยุงรูปปั้นนกยุงครับ กำแพงด้านบนก็จะเป็นการ บอกกล่าวถึง ขั้นตอนของ พระพุทธเจ้าตั้งแต่ เกิดนะครับประสูติตรัสรู้ปรินิพพานกระทั่งการ นั่งสมาธิภาวนาศีลนะครับ ดูยอดเจดีย์ครับ
เงินไปทำบุญเอาเงินไปทำบุญ
ที่ไหน
ยายโทรมาหาอันนี้หน่อย
ยายเลย
อาจารย์มุรดี
โอ้โทรให้ยัง
ไปธนาคารให้ด้วย
โอ้ได้ โอเค
รับปากแล้วรับปาก
ครับขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตาเลิศพาเลาะนะครับช่อง YouTube ครับติดตามรับชมด้วยนะครับ เข้าไปชมตาเลิศพาเลาะแม่นบ่นาง ติดตามรับชมด้วยเด้อ มาใส่นี่ ดงหลวงพุ่นน่ะดงหลวงก็มา ว้ายดงหลวงใกล้เฮาใกล้ๆหาก็ได้ขึ้นดงหลวงก็มาขึ้นแต่โดนนั่น
เพิ่นสองเทียแล้วเพิ่นว่านะยายก็มาสองครั้งแล้ว
บอก ดูได้มองไปด้านล่างครับตอนนี้ อุบาสกอุบาสิกากำลังทำ อันนั้นเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับอันนี้วิวสวยนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่มาติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ